สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิม เช่นเคยนะคะ อยู่ในสวนเกษตรออยะแอแยะค่ะ คลิปนี้แอ๊ตเสรีจะพามาดูกระชายที่ปลูกในกระถางนะคะ อายุหกเดือน มาดูว่าขนาดของหัวกระชาย จะมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งกระชายเนี่ยอายุอยู่ที่ แปดถึงเก้า เดือน ยาวนานเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้แอ๊ตเสรีจะพามาชำแหละกระถางนะคะ ว่าหกเดือนจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะนี่เป็นกระชายอายุหกเดือนนะคะ นี่นะคะ หกเดือน รากก็จะประมาณนี้นะคะ เทียบกับปากกานะคะ โอ้ใช้เวลานานมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรากฝอยนะคะ บาง บางหัวก็เพิ่งเริ่มงอกออกมานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราปลูกไว้นะคะ ส่วนที่เราปลูกครั้งแรกนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ หัวกระชายนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นรากฝอยนี่ค่ะ บางเง่าก็ยังไม่เห็นโผล่ออกมาเลยนะคะ บางเง่าก็จะมีขนาดเล็กค่ะนี่นะคะ ยังไม่มีนะคะ นี่ ลำต้นก็สมบูรณ์ดีนะคะ มีรากให้เห็นบ้าง เรามาดูในส่วนของ ต้นกระชายที่ ชำไว้ หนึ่งเดือนนะคะ อันนี้หนึ่งเดือนนะคะ เทียบกับ หกเดือน รากฝอยก็จะ ยังไม่ยาวมากนะคะ แต่ยังไม่เห็นส่วนหัว ที่เรานำมาทำอาหารเลยนะคะ สำหรับตัวนี้สำหรับ กระชายอายุหนึ่งเดือน ส่วนวิธีการปลูกกระชายนะคะ แอดเสรีก็จะ แนะนำต่อจากนี้เลยนะคะ กระชายที่เราจะนำมาปลูกนะคะ แอดเสรีได้บ่มไว้สองคืนแล้วค่ะ แล้วเราจะมาดูว่าส่วนไหนที่ใช้ปลูกนะคะ แล้วส่วนไหนที่ ใช้รับประทาน หลังจากเราบ่ม ไว้สองคืนแล้วนะคะ ก็จะเห็นมี เป็นตุ่มๆสีเขียว ขึ้นมานะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ตามที่เราซื้อจากตลาดมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ส่วนตอนนี้ก็คือ รากกระชายนะคะ ที่เราจะเอาไปทำกับข้าวเนาะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ปลูกไม่ได้นะคะ ตรงนี้ปลูกไม่งอก ที่เราเอาไปทำกับข้าว อันนี้เรียกว่ารากกระชายนะคะ ดึงออกค่ะ ตรงนี้ไม่ใช้นะคะ ตรงนี้ปลูกไม่งอกนะคะ ดึงออกเลยค่ะ ส่วนที่เราจะนำไปปลูกก็คือส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ งอกแล้ว แช่น้ำไว้สองคืนนะคะ บ่มไว้ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะเอาไปปลูกเลยค่ะ วันนี้เสรีก็จะปลูกในถุงเพาะให้ดูนะคะ ถุงเพาะก็เป็นถุงเพาะขนาดยาวนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาถุงละหัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาแตกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นกอๆแบบนี้นะคะ ก็แค่นี้เลยค่ะ เอาส่วนนี้ลงไป ไม่ต้องลึกนะคะ แล้วก็กลบแล้วก็กลบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการปลูกกระชายนะคะ ดินสำหรับปลูกก็จะเป็นดินปลูกทั่วไปค่ะ แอสเสรีก็จะผสมกับปุ๋ยหมัก แล้วก็ใบก้ามปูผุนะคะ เดือนหนึ่งก็จะได้ต้นเท่านี้ค่ะ อันนี้หกเดือนนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะมีรากกระชายมาให้เรารับประทานได้นะคะ วิธีง่ายๆแบบนี้ ก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดเสรีด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ